อ่าวัน
ครับนะครับ
ชื่อคุณเว้นนะครับ
อ่า
จะมาสัมภาษณ์ในวันนี้
ชื่อเว้นเฉยๆเหรอคะ
ใช่ครับ
ครับ
อ๋อค่ะเออแนะนำตัวคร่าวๆให้หน่อยค่ะ
โอ้
โอ้ยเขามีนามบัตรมา เออ อันนี้นามบัตรนวดนี่ค่ะ
นั่นแหละครับ พอดีว่าเขาแจกมาก็เลยหยิบมาเผื่อครับเผื่อว่าจะ
อ๋อเกี่ยวแล้วมันเกี่ยวอะไรกับชื่อคุณตรงไหนคะ
ที่บ้านคุณเปิดร้านนวดเหรอครับ
ก็ต้องย้อนความกลับไปสมัยก่อนเลยนะครับ
อืมด้วย
ไม่ใช่ครับ ไม่ได้เปิดร้านนวด
เออตกใจ ว่าจะไปใช้บริการซะหน่อย
เออ เออคุณเว้นใช่ไหมคะมาสมัครงานตำแหน่งอะไรคะ
ก็ที่ประกาศสมัครเลยครับ ตำแหน่งที่บริษัทเขียนไว้เลย
อ๋ออ๋ออ๋อช่างใช่ไหมคะอืมคุณมีประสบการณ์ช่างเนี่ย
ไอทีครับ
ฮะ คุณคุณคุณเอาผิดคิววะเดี๋ยวบอกว่าคิวแรกคือช่างไง
อืม
โอเคคุณมีประสบการณ์อะไรบ้างคะ
ไม่มีเลยครับ
คุณคุณเอาใครมาเนี่ยคุณปาล์มคุณเอาใครมาเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่างเลย อืมเอางี้คุณแม่นะคะอยากรู้จุดอ่อนจุดแข็งของคุณคืออะไรบ้าง
จุดแข็งคือผมเป็นคนที่ตรงเวลามากเลยครับเวลาใครนัดมาทำงานอะไรเงี้ยคือมาตรงเวลาตลอดเลยครับ
จริงเหรอคะอันนี้เรานัดสัมภาษณ์สี่โมงคุณเข้ากี่โมงคะ
ฟังก่อนครับจุดอ่อนผมคือตื่นสายครับ
คุณปาล์มคุณไปเอาใครมาเนี่ยฮะ
แต่เขาเป็นคนตรงเวลา
คุณได้ดูเรซูเม่เขาหรือเปล่า
เขาเป็นคนตรงเวลาแค่นี้เขาปรับกัน
อันนี้ อืมประสบการณ์ในเรซูเม่คุณค่อนข้างหนาแน่นเลยนะคะเนี่ย
ครับผม
โอ้ทำไมถึงเลือกมาที่นี่อ่ะ
ใกล้ครับ ไฟฟ้ามาถึงเลยก็เลย
งั้นปัญหาการตื่นสายก็น่าจะหมด
ได้อืม
เออเนาะมาอาจจะหมดไปอ่า
ครับผม
คุณอยากรู้ว่าคุณอ่ะมีความสามารถอะไรบ้างคะ
ความสามารถผมเหรอครับ
ใช่
ผมเป็นคนที่ตรงเวลาครับ
แต่คุณบอกว่าคุณตื่นสาย
นั่นคือจุดอ่อนครับ
คุณแววใครมาถามจริงๆคุณแววใครใครมาฮะคนในคนเนี้ยโอ้ยโอ้มีในประวัติเก่าของที่ทำงานคุณนะคะ ที่ทำงานเก่าคุณเขียนไว้ว่าคุณเนี่ยกินลูกอมเมนทอสสิบเม็ดตอนเช้าโอ้โห แล้วก็ตอนกลางวันอีกสิบเม็ดโอ้โห ตอนเย็นอีกสิบกลับบ้านอีกสิบโอ้โห นี่คุณเป็นสปอนเซอร์เมนทอสหรือเปล่าคะ
อืมโกหกครับ
ไม่จริงค่ะไม่จริง นี่เขามีเขียนประวัติมาเรียบร้อยเลย
Fake news
เขาใส่ความครับ
แล้วขวดขวดลูกอมในโหลเราไปไหนหมดอะปัง
สมมติว่าถ้ามีความขัดแย้งในทีมของคุณเนี่ยคุณจะมีวิธีการจัดการปัญหาตรงนี้ยังไงครับ
ผมจะเป็นคนที่คอยห้ามครับ
ไปห้ามไม่ให้เพื่อนตีกัน
ห้ามคนอื่นเข้ามาครับผมจัดการเอง อ๋อเป็นมวยอยู่ครับ
เออ
พวกพวกเราจะโดนด้วยไหม
นั่นสิเราจะโดนไหมทั้งนั้นอืมโอเคมาคำถามต่อไป คุณมีแผนยังไงในอีกห้าปีข้างหน้าของคุณคะอนาคตของคุณอะที่คุณวางเอาไว้ ต้องถอนหายใจซะด้วย
ก็ตอนนี้อายุยี่สิบหกใช่ไหมครับในอีกห้าปีข้างหน้าผมหวังว่าผมจะมีอายุครบสามสิบเอ็ดปีครับ
อันนั้นคือแผนของคุณเหรอคะ
ใช่ครับในอีกห้าปี ถ้าอีกสิบปีก็เป็น
งั้นผมเดาได้เลยว่า
สามสิบหก
มันต้องสำเร็จแน่นอนครับ
เพราะว่า
ก็อีกไม่กี่ปีเขาก็สามสิบแล้ว
อ๋อไม่เป็นไรนะถ้าเราไล่เขาออกตอนนี้เขาก็ยังอายุยี่สิบหก
ใช่เป้าหมายเขาก็จะสำเร็จอยู่ดี
อ่า โอ้
อืม
ว่าแบบคุณน่าสนใจจริง
ครับ
โอเค หลังจากการสัมภาษณ์กับคุณแล้วเนี่ยค่อนข้างถูกคอแหละครับบริษัทคุณน่าจะถูกจริตคุณเป็นอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นนะคะคุณเว้นเราขอรับคุณเนาะคุณสมัครมาเป็นช่างนะฮะคุณโอเว่นอายุยี่สิบหกปีรับเข้านะคะในตำแหน่งทีมเว็บไซต์ค่ะยินดีด้วยนะคะ เริ่มงานกับเราได้เลยพรุ่งนี้ค่ะ
ยินดีที่ได้ร่วมงานกันครับผม
เจอกันนะคะพรุ่งนี้
ครับ
เงินเดือนเริ่มต้นหนึ่งร้อยค่ะไปละ